สิ่งที่ผมมาทำมาในวันนี้คุณปั๊บก็คือ ผมพยายามจะหาเพราะว่า tech อะมันขึ้นมาเยอะ แล้วพยายามจะหาว่า who is next which sector is next ก็คือ sector ถัดไปที่จะขึ้นคืออะไรนะคุณผู้ชมอยู่กับผมก่อนนะทำมาสี่ชั่วโมงนะครับยังไม่เสร็จเลยนะครับอ่ะไปดูกันนะครับผมใช้สิ่งนี้ดูคุณปั๊บ ผมก็ดู relative คือโดยเปรียบเทียบนะเราเอาหุ้น sector ใหญ่อะอย่าลืม เอส แอนด์ พี ห้าร้อยมันก็คือหุ้นทั้งโลก หุ้นทั้งโลกทั้งใบเลย ปรากฏว่าคุณปั๊บแต่อันนี้ไม่รวมเมื่อคืนนี้นะเพราะว่าผมทำเมื่อคืนใช่ไหม ปรากฏว่าราคาหุ้น tech อะเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอะแต่ผมว่าถ้ารวมเมื่อคืนนี้ด้วยคงจะดีดกลับขึ้นไปย้อนหลังกลับไปประมาณสักจากรูปนี้ก็ประมาณสัก สี่ห้า เดือนเนี่ย มันเริ่มที่จะ underperform ระดับหนึ่งเนาะ แล้วก็มี real estate เนี่ยดูยังไม่มีสัญญาณชีพเนาะ energy ยังเนาะ consumer discretionary ก็คือพวกสินค้าฟุ่มเฟือยก็ยังนะครับ utility ก็เพิ่งกระดกมานิดนึง sector ที่มันเตะตาผมอะมีอยู่สอง sector คุณปั๊บก็คือนี่เลย healthcare แล้วก็ financial พอไปมองตรง financial ผมว่ามันก็มีมุมนะคุณปั๊บเพราะว่าเศรษฐกิจมันดูดีไงเศรษฐกิจดีหนี้เสียน้อยมันก็น่าจะมีสนน่าสนใจแต่ว่าผมเลือกเจาะกลุ่มแรกคือ healthcare นะครับพอไปดู healthcare คุณปั๊บ healthcare เนี่ยผมดูย้อนหลังประมาณสักในรูปนี้ประมาณเกือบเกือบสิบปีเนาะ ปรากฏว่า healthcare กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยคุณปั๊บลองดูสิ มันมีรอบของมันเห็นไหมมันมี cycle ของมันอะ คือมันจะมี cycle ของมันที่ outperform คือชนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็แพ้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรากฏว่าปีที่แล้วทั้งปีอะครับ Healthcare เนี่ยเป็นหนึ่งใน sector ที่ most underperform นะ ซึ่งมันก็เตะตาเหมือนกันว่าเอ๊ะ Healthcare เนี่ยมันเป็นอะไรที่โรงพยาบาลประกันสุขภาพยาส่วนใหญ่ก็เป็นยาเยอะเนาะ มันไม่มันน่าจะโตเรื่อยๆหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ผมได้ตั้งคำถามขึ้นนะครับ อีกดัชนีหนึ่งที่จำเป็นต้องดูกันเลยก็คือ เอ็ม เอส ซี ไอ World Healthcare เพราะว่า Global Healthcare เนี่ยมันจะไปครอบคลุมพวกบริษัทยาของทางฝั่งยุโรปนะผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดู The War Room วันพุธมีพูดถึงเรื่องนี้เยอะเลยบริษัทใหญ่ๆในในยุโรปนะครับตอนบ่ายโมงวันพุธนะไปย้อนหลังดูในฟีดของเรานะครับ พอเราไปดู weight กันนะครับ Healthcare ทั่วโลกเนี่ยเป็นยาเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหลักเลยล่ะบริษัทยาแล้วก็เป็น Healthcare Equipment นะอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น Biotech อันนี้ก็จะเป็นแบบการคิดค้นในเชิงแบบเป็น Biotech เนี่ยจะเป็นพวกแบบสาย growth อ่ะหุ้นหุ้นกำไรไม่ค่อยเยอะแต่ว่าแต่ว่าเอ่อมีโอกาสที่จะเติบโตนะครับมี Managed Healthcare อันนี้คือหลักๆคือ United Health เลยก็คือที่อเมริกานะครับ Healthcare เนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นระบบเลยคุณปั๊บสามารถไปเบิกยาได้ปรึกษาหาแพทย์ทำประกันสุขภาพเนี่ย United Health เนี่ยครองเลยในอเมริกานะครับ แล้วก็จะเป็นพวก Life Science Tools and Service นะครับอันนี้ก็เป็นสายแบบสายแบบ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ ถ้าไปดู country weight เนี่ยอเมริกาเนี่ยอยู่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันดับสองนี่คือยุโรปเห็นไหม เจ็ดจุดสี่ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ ยู เค สี่จุดหนึ่งสาม นะครับแล้วก็มีญี่ปุ่นติดมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะลง global healthcare เนี่ยควรจะดูที่เอ่อเอ่อ global เอ่อถ้าจะลง healthcare อย่าดูแต่ ยู เอส มันมีบริษัทแบบระดับโลกที่อยู่ในยุโรปอยู่ด้วยนะครับ ไปดูผลตอบแทนรายปีของ World Healthcare กัน ปี สองพันยี่สิบสาม เอ็ม เอส ซี ไอ World โต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาบวกแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มันเป็นปีที่เขา underperform มากๆแต่ปีที่ เอ็ม เอส ซี ไอ World เนี่ยลบ สิบเจ็ด เขาก็ลบแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็แปลว่าเขามีความแข็งแกร่งในระยะยาวเหมือนกันคือถ้าพลอตกันยาวๆนะคุณปั๊บ Healthcare เนี่ยชนะ เอ็ม เอส ซี ไอ World แบบขาดเลยเหมือนกันนะครับ ทีเนี้ยผมก็ลองไปไล่เจาะดูสิบบริษัทแรกนี่แหละที่กำการบ้านไม่เสร็จแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายสองคิดว่าจะเสร็จนะหวังว่าจะเสร็จนะเพราะถ้าพรุ่งนี้มีแรงทำต่อตอนเช้ายังไงต้องเสร็จนะครับก็ United Health นะครับก็อันดับหนึ่งเลย หกจุดหกเก้า อันนี้คือ Healthcare Infrastructure แล้วก็ Lilly ผมชอบเรียกเขาว่า Lilly Eli Lilly นะครับนะครับเป็นอันดับสองนะครับยาเบาหวานแล้ว Johnson and Johnson Novo Nordisk นี่ของเดนมาร์กแหละเห็นไหมครับ AstraZeneca นะครับที่อยู่ในร่างกายของเราทุกคนเนี่ยอยู่เป็นของอ่าอังกฤษนะครับแล้วก็เนี่ยบริษัทเหล่านี้นะครับ หลักๆเนี่ยอันดับหนึ่งจะเป็นบริษัทยานะครับอ่ะผมพาไปดู United Health กันนะเป็นความรู้นะยามเก้าโมงนะครับ Optum นะฮะ Optum เนี่ยคือระบบเนี่ย Medicare ที่อเมริกาถ้าผมผิดก็คุณผู้ชมซ่อมได้นะไม่ว่าจะเป็น mental health healthcare finance นะครับ prescription ก็คือการออกใบสั่งยานะครับหา ที่คุณหมอใกล้ๆคุณหรือรวมไปถึงการดูแลผู้สูงอายุ Optum เนี่ยเป็นระบบของ United Health ก็คือเป็นระบบใหญ่เลยล่ะที่ใช้กันในอเมริกามีใครคุณผู้ชมจากทางฝั่งสหรัฐนะรู้จัก Optum ไหมมันมีบทบาทมากแค่ไหนมาเล่าให้ฟังกันได้ผมก็ไม่ได้รู้ลึกมากขนาดนั้นนะครับอีกอันนึงก็คือ United Healthcare Platform นะครับอันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มแต่ว่าเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยเขาจะเป็นหนักตรง Insurance ด้วยก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่เน้นไปเรื่องของ Insurance ของของของคนอเมริกาเป็นหลักเลยนะครับพอไปดูรายได้คุณปั๊บสี่สิบไตรมาสที่ผ่านมาเขาก็โตเรื่อยๆนะเห็นไหม สี่สิบไตรมาสมันก็คือสิบปีรายได้ก็โตจากประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์อันนี้เดี๋ยวนี้ข้อมูล FINNOMENA ดูงบแบบนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้คือตัว United Health นะครับแล้วก็สิบปีก็โตขึ้นสามเท่าตัวกำไรก็จากประมาณพันล้านดอลลาร์ต่อไตรมาสนะก็โตขึ้นมาประมาณสัก ห้าพัน ล้านดอลลาร์ก็แปลว่ามันอาจจะไม่ได้โตแบบหวือหวานะแต่มันก็โตเรื่อยๆนะครับอันนี้น่าจะเป็นช่วงโควิดเนาะคนก็คงแบบไม่ได้ออกจากบ้านกันเนาะมันก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นนะครับ พอเราไปดูหุ้น United Health นะครับปรากฏว่า Market Cap เขา สี่แสนล้านเหรียญนะโอ้เล็กกว่า Facebook เยอะเลย พี อี ยี่สิบ เท่าปกติเอ่อ Healthcare มัน พี อี มันสูงกว่านี้นะมันเวลามันขึ้นมันสี่ สามสิบ เท่าก็เป็นไปได้ราคาก็ไม่ไปไหนมาสองปีนักวิเคราะห์นะครับข้อมูลก็เพิ่มจากเดิมเป็นโฮตอนหลังเนี่ยยี่สิบสองเจ้าอันนี้ข้อมูลจาก Yahoo Finance เนี่ยเป็น buy เป็น buy กับ strong buy หมดเลยแล้วก็ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยก็ถ้าเทียบกับเป้าหมายเนี่ยก็จากห้าร้อยสิบเอ็ดเป้าหมายอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ถัดไปก็คือ Lilly นะครับ Lilly เนี่ยเป็นอ่า medicine company นะครับ medicine company นะครับเอ่อ เป็นบริษัทที่ อันนี้อยากถามคุณผู้ชมเหมือนกันเคยใช้กันหรือเปล่านะครับใครเป็นเบาหวานก็อาจจะเนาะทรมานหน่อยเนาะ เอ่อ Trulicity นะครับ หรือ Mounjaro นะครับหรือว่า อ๋อแล้วก็นี่ไงอินซูลิน ยี่ห้อ Humalog นะครับแล้วก็จริงๆเขามียาเยอะเลยอันนี้เป็นยาที่ common prescribe ถ้าในเว็บเขาเนี่ยมีสิบตัวนะครับแต่ว่าผมหยิบมาให้ดูห้าตัวว่าเนี่ยเขาขายยาพวกนี้แหละผมอยากรู้จากคุณผู้ชมว่ามันแพงไหม ผมอยากรู้ข้อเดียวเลยยาพวกนี้มันแพงไหมเพราะต้นทุนอ่ะมันแพงตอน อาร์ แอนด์ ดี แล้วมันขายได้เรื่อยๆอยากรู้ว่าราคาเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่กำลังทำ research อยู่ แต่ถ้าดูรายได้ครับโอ้โห ขอโทษนะครับพิมพ์ผิดนะครับอันนี้คือรายได้ของ Lilly นะครับคือ Eli Lilly นะครับก็คือ รายได้ของเขาเนี่ยก็ โตนะคุณปั๊บสี่สิบไตรมาสแล้วยิ่งช่วงหลังเนี่ย ป่วยกันเยอะหรือเปล่าทุกคน ทำไมมันถึงโตขนาดนี้นะขึ้นมาเป็น เก้าพัน ล้านแล้วก็แต่กำไรสุทธิเนี่ยมีความสวิงนะขึ้นลงนะครับในรอบที่ผ่านมา ราคาหุ้นนะครับ ของ Eli Lilly นะครับก็ปรับตัวขออภัยนะครับปรับตัวเดี๋ยวผมเปิดดูให้นะครับเพิ่มขึ้นค่อนข้างแรงเลยนะครับ Eli Lilly and Company นะครับราคาหุ้นเนี่ยโอ้โหกำลังอยู่ในช่วงที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในปัจจุบันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวที่สองนะครับที่ผมมองเห็นในในวันนี้นะครับทีนี้พอเราไปดูอันนี้ข้อมูลจากเด็กการเงินนะครับเด็ก Finance นะครับเอาไว้ทำไว้บน FINNOMENA เนี่ยกองทุน Healthcare บ้านเราเนี่ยมันมีหลายสไตล์คุณผู้ชม เอ่ออย่าง เค จี Health เนี่ยก็มีแบบทั้ง Hedge และไม่ Hedge แล้วก็ เค เอฟ เอช เอช Care ที่เป็น FINNOMENA Pick นะครับเขาก็จะเป็นสไตล์ Value ก็คือไปไม่ไม่เน้นพวก Biotech อะว่าง่ายๆไม่เน้นพวกอะไรที่ อาร์ แอนด์ ดี ยังไม่มีกำไรแต่ก็จะมีสไตล์เติบโตอย่าง B Care B Care นี่ก็กองทุนแบบกองโปรดของหลายๆคนที่เน้นสไตล์ growth นะครับแล้วก็จะมีสไตล์แบบเน้นหุ้นใหญ่อย่างของอ่า Manulife ปัจจุบันก็คือ King Wai มีแบบเน้นนวัตกรรมคืออย่าง United Global Healthcare หรือ Principal G Health นะครับแล้วก็มีแบบผสมผสานนะครับมันเลย เคาะยากนิดนึงทั้งมุมมองว่า Healthcare จะขึ้นหรือไม่นะครับแล้วก็ work in progress ผมตอนเนี้ย ถ้าบอกตรงๆอ่ะ ผมเล็งที่ตัวนี้อยู่คือ เค จี Health แบบไม่ hedge ทุกคนก็ทราบดีว่าผมมีมุมมองว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยน่าจะไปในแนวโน้มแข็งค่านะ เพราะฉะนั้น ผมชอบแบบไม่ hedge มากกว่า ไม่ต้องไปเสียปีละ สามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วถ้ามองย้อนหลังประมาณ หนึ่ง ปีเนี่ยแม้ เค จี Health แบบ hedge จะลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าแค่ค่า hedge ก็ สาม แล้วถูกไหม ถ้าไม่ hedge เนี่ยก็บวก สอง ไปละ เค จี Health แบบ unhedged เนี่ยบวกไปถึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ผมเลยคิดว่า นี่หรือเปล่าคือ the next one มันต้องมองให้ขาดครับงานนี้ว่าโอกาสที่กำลังจะมา step ต่อไปคืออะไร แล้วถ้าใครสนใจนะครับ พรุ่งนี้ หวังว่าผมจะมีคำตอบอันนี้ให้สแกน คิว อาร์ code ไปเจอกัน ถ้าเป็นลูกค้าก็เจอกันใน Zoom นะครับ แสนกว่าคนนะครับ ไปดูกันได้เลยเต็มที่นะครับ แล้วก็ถ้าไม่อย่างนั้นก็ YouTube Live ด้วยเช่นกัน ขอบคุณครับ